ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคเดเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มาชมรถไถนะครับอของร้านเคเดเตอร์นะครับเป็นการอัปเดตรถนะครับก็จะมีรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็รถเดิมที่ยังอยู่นะครับให้เลือกเอาไปไว้ใช้งานได้นะครับที่หนองกี่บุรีรัมย์ซึ่งที่นี่เราขาย รถไถมือสองรถเกี่ยวข้าวนะครับเทรลเลอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับสดได้ผ่อนได้ นะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับผม เอฟ ซี สนใจก็ สอบถามมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมหรือจะ add ไลน์มาตามเบอร์ที่แจ้งก็ได้ก่อนรับชมนั้นขออนุญาตฝากกดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะที่ทางเราได้อัปเดตลงไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาไล่เรียงกัน นะครับเดี๋ยวเริ่มจากโซนทางนี้ก่อน นะครับอ่า เริ่มต้นที่สามสี่ก่อนแล้วกันคันนี้ด้านในแล้วจะวนไปทางโน้นสามสี่คูโบต้านะครับเช็คสภาพใหม่คันใบดันคันโค้งยางใหม่สี่เส้นนะครับตัวนี้ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใบดันผันหลังเล่มทะเบียนยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ ถัดมาเป็นสี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อ๋ออันนี้ลูกค้าจองเอาไว้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ดี ไอ นะครับอ่า จากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จองเอาไว้ขอบพระคุณอย่างสูงรอเลิกจัดส่งนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอ็ม ห้าพัน คันนี้ติดจองไปแล้วลูกค้าจากอุดรขอบพระคุณอย่างสูงเช่นกันว่างคันนี้ครับผม เอ็ม ห้าพัน ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเช็คสภาพให้ อ่ารั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่ อ่าเดิมขายอยู่ สามแสนเก้าพัน บาทรับส่วนลดไปนะครับเหลืออยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน สำหรับคันนี้ครับจัดไฟแนนซ์ได้แสนเก้านะ เอ็ม ห้าพัน อ่านิวฮอลแลนด์ สามจุดห้า สวยๆครับกำลังล้างอยู่เป็นตัวพัดนะครับ สามจุดห้าศูนย์ เป็นตัวพัดสวยๆ กับ สี่ห้า อันนี้เป็นรถติดจองรอส่งนะครับสองคันขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับอ่าแล้วก็มีนิวฮอลแลนด์มาใหม่ครับตัวนี้ สี่จุดห้าห้า นะครับ สี่จุดห้าห้า เล่มปี หกสิบ นะครับ สี่จุดห้าห้า เล่มปี หกสิบ รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกเดิมนะครับสีเดิมใบดันผานหลังเล่มปี หกสิบ เล่มทะเบียนพร้อม อ่าคลิปนี้จะขออนุญาตนำเสนอแบบตามสภาพนะครับขายตามสภาพนะครับราคานี้แต่รถใช้งานได้นะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติโฟวินปกตินะครับเล่มทะเบียนพร้อม สี่จุดห้าห้า ขายราคาพิเศษ ก่อนเก็บงานสี่เอ่อ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกๆเลยนะครับสภาพนี้เดิมๆตามสภาพนะครับอ่าเครื่องเครื่องดีแต่ว่าเครื่องมีไอระบายหน่อยนะครับอ่าเกียร์ดีไฮดรอลิกปกติรถสีเดิมยางดีสีเส้น ใบดันผานเจ็ด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ราคานี้ด่วนเลยนะครับ สนใจก็โทรมาเลยครับ ราคานี้อยู่ไม่นานครับ แต่ถ้าทางเราเก็บงานปรับสภาพแล้วราคาก็จะขยับขึ้นไปนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจราคาเบาๆรีบโทรด่วนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่จุดห้าห้า เลยนะครับตัวนี้ คันก่อนขายไป สี่แสนกว่าบาทครับ หลักสภาพนี้แหละนะครับ อ่า คันนี้ถูกมากเลยครับ สามเก้าเก้า อ่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เดิมๆ เอาไป สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับนี้ เดิมๆ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ไปได้มาหลังเล่มปี หกสิบ อ่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เช็คสภาพยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอาไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เดิมๆนะครับ สามสิบสี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็มา เอ็ม เจ็ดศูนย์ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใบดันผันหลังนะครับ เล่มปี ห้าเจ็ด ใบดันผันหลังเล่มปี ห้าเจ็ด อ่า ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกคัน เอาไป สามเก้าเก้า เช่นกันครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่า ตัวนี้ปี หกสอง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถเดิมๆขายตามสภาพก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ก่อน ไอ โอ ที อี เอ็กซ์ ห้าศูนย์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ใบดันผันหลังนะครับ รถเดิมๆเช่นกัน เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี สามสี่ศูนย์แปด ใบดันผันหลัง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หน้าหลังเล่มทะเบียน C อ่า เอ็ม หกศูนย์ ครับ ตัวนี้ เอ็ม หกศูนย์ ปี ห้าเจ็ด เอ็ม หกศูนย์ ตัวนี้ อ่า เดิมตั้งไว้อยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอาลดไป สามหมื่น ครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางใหม่สี่เส้น สี่เจ็ดศูนย์แปด สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ อ่า ตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ยางหน้าเดิม ยางหลังใหม่ New Holland สาม อ่า ที ที ห้าห้า ที ที ห้าห้า ตัวนี้ สี่ห้าเก้า ตอนนี้ลดเหลืออยู่ สามเก้าเก้า เท่านั้นเอง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จอห์นเดีย เพาเดียว ห้าสามหนึ่งศูนย์ อ่า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ จาก สองแสนสองหมื่น นะ ลดไปหมื่นหนึ่งคันนั้น อ่า อัปเดตไล่เรียงไปเรื่อยครับ โปรโมชั่นก็จะมีส่วนลดไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจคันไหนก็ค่อยสอบถามเพิ่มเติมมานะครับ เผื่อรีวิวซ้ำแล้วเจอราคาที่ลดให้ถูกใจก็สั่งจองมานะครับ หรือมาทดลองขับก่อน อ่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีกคัน ปี หกศูนย์ เดิมๆเช่นกัน อันนี้เอาไป สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยันมา สามสิบเก้า ตัวนี้ สองแสน ตัวนี้ ตัวนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็จะให้ชมคร่าวๆสนใจคันไหนค่อยกริ้งกลางมานะครับอ่าเจาะจงมาได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เหลือฝากระโปรงครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ เอ็ม เจ็ด อีกคันยางใหม่ ยางหลังใหม่ยางหน้าเดิมนะครับปีห้าแปดคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่าโซนนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นนะครับ อ่าตรงนี้ก็ยังเหลืออีกหลายคัน นะครับสนใจคันไหนนะครับก็สอบถามมาได้ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไข สามสองหนึ่งแปด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้เดิมๆปี ปีไหนเอ่ยเดี๋ยวจำไม่ได้ปีหกสามครับรถเดิมๆ อ่าสวยๆเดิมๆ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน สี่เจ็ด สี่เจ็ดคันนี้เอาไปสามแสน อ่าเอาตามสภาพก่อนเนาะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ไปดันพันหลังพาดแถมไปเลย สี่ห้า ดี ไอ อีกคันยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเหลือฝากระโปรง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ปีอะไรเอ่ยรถเดิมๆยางหน้าใหม่ปีหกหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน New Holland ที ที เจ็ดห้า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแปดเก็บงานสวย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับหน้าหลังนะครับ อ่าไหวนิดนึงต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับเพราะว่าพื้นที่มันแฉะเดินลำบาก อ่า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ปีห้าหกรถเดิมๆสีเดิมเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมนะครับอ่า หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงยางดีสี่เส้น แปดแสนเก้าพัน บาทครับคันนี้ แปดแสนเก้าพัน ไปดันผันหลัง สามสองหนึ่งแปด คิด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับหน้าหลังนะครับรถเดิมๆ อีเซกิ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน แอล ห้าสิบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แอล ห้าสิบ รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกสิบ กระสอบ เล่มทะเบียนรถไปเกี่ยวได้เลย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับจากแสนห้าหมื่นเก้าลดไป หนึ่งหมื่น เหลือแสนสี่หมื่นเก้าพัน เอ็ม เจ็ดสิบ คันนี้ติดจองขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย แอล สามหกศูนย์แปด สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใบดันผันหลังครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับเครื่องคลัตช์ท้ายเดิม นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไล่เลียงให้ เอฟ ซี อ่าดูรถที่อยู่โซนหลังร้านประมาณนี้ก่อนอัปเดตประมาณนี้นะครับส่วนเหลืออยู่ด้านข้างกับด้านหน้าร้านนะครับ ก็เอาไว้ติดตามในคลิปต่อไปขายทั้งเงินสดเงินผ่อนที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับสนใจคันไหนก็โทรสอบถามมาได้นะครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ